ทำไมพี่ถึงกลับบ้านดึกขนาดนี้ ไหนบอกว่าจะกลับตั้งแต่ห้าโมงแล้วไง
ก็ พอดี เจอเพื่อนกินเหล้ากัน ชมก็เข้าใจพี่หน่อยสิ พี่ก็นานๆไปทีอ่ะ
นานๆทียังไงชมเห็นพี่ไปทุกวันเลยนะ
ถ้าถ้าไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ย พี่จะไม่ทนแล้วนะ
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง ไม่ทนอะไร
ก็จะเลิกไง ใครจะไปทนได้อ่ะทุกวันนี้พี่ทำงานก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วน่าเบื่อว่ะ
แล้วชมไม่เคยชวนพี่ไปเที่ยวเลยหรือไง ทำไมพี่ต้องพูดกับชมขนาดนี้ด้วย
เอาแล้วล่ะพี่ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับชมแล้ว
ทำไมพี่ไม่เข้าใจชม ว่าคนที่เป็นห่วงมันรู้สึกยังไง ทำไมชมพูดเท่าไหร่พี่ก็ไม่
ก็บอกว่าพอไง น่าเบื่อเว้ย
ได้พี่จะไปไหน
กินเหล้า
พี่ลี
เอานัดดาว
วันนี้เงินเดือนออกไปจัดที่ไหนดีพี่
เออพี่คงไม่ได้ไปอ่ะพอดีว่าเดี๋ยวพี่ต้องรีบกลับบ้านอ่ะ
แหม รีบกลับบ้านแบบนี้ กลัวเมียเหรอคะ
ไม่กลัวกลัวมีอะไร เออพี่ไปก็ได้แต่ว่าพี่ดื่มแค่นิดเดียวนะ
เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิพี่
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บของแป๊บ
ไปกันเลยค่ะ
เอ้ยดีจริงๆแล้วเว้ย
มาค่ะ เดี๋ยวดาวเติมให้
ขอบคุณครับ
เยอะเลยเอาเยอะเลย
ใครโทรมาเหรอคะ แน่ อย่าบอกนะคะว่าเมียโทรตามน่ะ
เออ ไม่ใช่ซะหน่อยใครโทรมาก็ไม่รู้สงสัยเขาโทรผิด <laughs> มาเรามาดื่มกันเถอะ
อ่ะมามา
มามามา
ชนแก้วพี่ช
โอ
น
น เออเดี๋ยวสองคนดื่มกันไปก่อนนะพี่ขอตัวไปรับสายแป๊บ ชมโทรมาทำไมฮะ
คืนนี้พี่กลับมาเร็วหน่อยได้ไหมชมไม่อยากนอนคนเดียว
พี่ดื่มเหล้ากับเพื่อนๆอยู่
ทำไมพี่ถึงติดเพื่อนขนาดนี้ หรือว่าพี่มีคนอื่น
โถ่เอ้ย ชมหาเรื่องพี่ทุกวันแบบเนี้ยชมไม่เบื่อบ้างเหรอ พี่บอกกี่ครั้งว่าพี่ไม่มีใคร
ถ้าไม่มีก็กลับบ้านสิชมจะได้สบายใจว่าพี่ไม่ได้นอกลู่นอกทาง
ก็ พี่ดื่มอยู่กับเพื่อนๆนี่ไงจะให้กลับไง ชมช่วยเข้าใจพี่หน่อยได้ไหม พี่อ่ะต้องมีสังคม อีกอย่างพี่ก็เป็นของพี่แบบนี้มาตั้งนานแล้วชมยังทนได้ทำไมวันนี้ถึงทนไม่ได้ล่ะ
ก็ชมไม่อยากทนแล้วไง ชมขอถามพี่ตรงๆนะ ชมยังเป็นเมียพี่อยู่ไหม
เอ้า ก็ก็ใช่นะสิ
ในเมื่อชมเป็นเมียพี่อยู่ทำไมพี่ไม่กลับมาอยู่กับชมบ้าง นี่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะ พี่จำได้ไหมว่าเรากินข้าวด้วยกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
พูดแบบนี้ หาเรื่องเลิกกันใช่ไหม
ไม่อะชมแค่ไม่อยากจะทนแล้ว
เออถ้าไม่อยากทนน่ะก็เลิกไปเลย กูก็เบื่อเหมือนกันเว้ย
นี่พี่พูดจริงใช่ไหม
คิดเอาเองสิเก่งนักไม่ใช่หรอแค่นี้ก่อนนะจะไปดื่มเหล้าต่อ
พี่โทรคุยกับใครอยู่เหรอคะ
เปล่าครับเปล่าเขาโทรผิด
งั้นเราไปดื่มต่อกันดีกว่าค่ะ
ครับ แล้วชมจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนี่คุณงอนผมเหรอ
ก็เลิกกันแล้วไง ชมจะไม่ทนกับพี่อีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถึงกับจะเลิกกันเลยเหรอ ชมเมื่อกี้พี่แค่พูดเล่น ชมอย่าคิดมากได้ไหม
พูดเล่นอย่างนั้นเหรอ คงเห็นชมเป็นของตายสินะถึงจะพูดทำร้ายจิตใจชมเลยก็ได้
เดี๋ยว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  ชมฟังไม่รู้เรื่องยังไงพี่บอกแล้วพี่แค่พูดเล่น
พี่ฟังชมนะ ชมหมดความอดทนกับพี่แล้วจริงๆ ชมไม่อยากเสียใจอีกต่อไปแล้ว หลีกไป
เอออยากไปก็ไปเลยคิดว่าสวยตายอะไปแล้วกลับมาเห็นหน้าอีกอะ
หลังจากที่ฉันได้เลิกกับเขา ฉันก็มีชีวิตใหม่ แต่แล้ว ฮัลโหลค่ะ ว่าไงนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ พี่ลีคะ
ชม ชมมาแล้วเหรอ พี่ดีใจจังเลย
ค่ะ
ชม พี่ขอโทษนะ ที่เคยทำไม่ดีไว้กับชมอะ พี่ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่อย่าโทษตัวเองเลย อีกอย่างเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว ชมลืมมันไปหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณนะชม ที่พี่เรียกชมมาในวันนี้ เพราะพี่อยากเจอชมเป็นครั้งสุดท้าย
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
ตอนนี้พี่เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย พี่คงอยู่ได้อีกไม่นาน ชมครับ พี่ขอโทษ พี่สำนึกผิดทุกอย่างแล้ว ขอบคุณที่ชมมาหาพี่นะ
สุดท้ายเขาก็จากไป ขอให้พี่ไปสู่สุคตินะคะ